ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะคะกับอีกหนึ่งคู่ขัดแย้งสำคัญนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและยูเครนเพราะสหรัฐยังคงต้องการเข้ามาจัดการกับปัญหาความขัดแย้งในดินแดนของยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ระบุนะคะว่าเขาดูเหมือนว่าจะประเมินสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนผิดไปเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุติสงครามล่าสุดมีรายงานนะคะว่าขณะนี้ขีดความสามารถทางอากาศของกองทัพรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าจะเพิ่มสูงขึ้นและสูงกว่ากองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกามากถึง3 generation โดยเฉพาะการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกที่ล้ำหน้าไปอย่างมากทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สหรัฐมีใช้ในขณะนี้รวมไปถึงชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือองค์การนาโต้ไม่สามารถรับมือได้ได้เห็นมาแล้วอย่างกรณีของไฮเปอร์โซนิกที่มีการนำมาใช้ในดินแดนของยูเครนจริงอย่างโอเรชนิกและแน่นอนว่าขีดความสามารถที่ถูกพัฒนาขึ้นนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณด้วยว่ารัสเซียจะยังคงเป็นภัยคุกคามต่อองค์การนาโต้ต่อไปท่ามกลางสงครามความขัดแย้งที่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการโจมตีระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่หนักมากขึ้นพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารและแหล่งพลังงานจนกระทั่งโปแลนด์ระบุนะคะว่ามีคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคลี่คลายความขัดแย้งในครั้งนี้ได้นั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับภูมิภาคของรัสเซียเปิดเผยว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของยูเครนเข้าใส่เมืองรอสตอฟซึ่งเป็นเมืองท่าทางตอนใต้ของรัสเซียทำให้อาคารที่พักของประชาชนรวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งเกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ4คนในจำนวนนี้เป็นเด็ก4ขวบรวมอยู่ด้วยหลังจากที่ถูกเศษซากโดรนที่ยิงตกใส่ร่วงเข้าใส่ห้องพักของพวกเขากระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าในช่วงค่ำคืนของ 13 มกราคมระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสามารถยิงทำลายโดรนยูเครนได้ 25 ลำในภูมิภาครอสตอฟและอีก 23 ลำเหนือภูมิภาคอื่นๆของรัสเซียและคาบสมุทรไครเมีย รอสตอฟถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ที่สำคัญของรัสเซียเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารเป็นเส้นทางสำคัญที่ใช้ในการส่งเสบียงให้กับกองกำลังรัสเซียในแนวหน้าทำให้เมืองนี้ตกเป็นอีกเป้าหมายในการโจมตีของยูเครนที่พยายามจะโจมตีเมืองยุทธศาสตร์หวังปิดเส้นทางส่งเสบียงและลำเลียงอาวุธของรัสเซียเพื่อตอบโต้ที่รัสเซียได้มีการโจมตีเข้าใส่ดินแดนของยูเครนอย่างหนักโดยเฉพาะการโจมตีด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ได้ระบุว่ารัสเซียค่ะได้ใช้โดรนเกือบ 300 ลำขีปนาวุธนำวิถีอีก 18 ลูกขีปนาวุธร่อน 7 ลูกโจมตี 8 ภูมิภาคทั่วยูเครนเป้าหมายคือโครงสร้างด้านพลังงานโครงข่ายไฟฟ้าซึ่งก็ถูกโจมตีเป็นครั้งที่ 8 แล้วนับตั้งแต่ตุลาคมปีที่ผ่านมานักวิเคราะห์ได้ประเมินว่าการโจมตียูเครนของรัสเซียในครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณปฏิเสธความพยายามในการเจรจาสันติภาพที่นำโดยสหรัฐอเมริกาที่พยายามผลักดันให้คืบหน้าแต่สุดท้ายการสู้รบในสมรภูมิก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างหนัก ขณะเดียวกันค่ะอาเล็กเซ่ เลออนฮอฟซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ทางการทหารได้มีการรายงานว่าขณะนี้รัสเซียประสบความสำเร็จในการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแบบปรับทิศทางได้ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศและอวกาศ โดยเฉพาะรุ่น S500 Prometheus ทำให้ครองความได้เปรียบเหนือสหรัฐถึง3 เจเนอเรชันเพราะการยิงสกัดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถปรับทิศทางได้นั้นสหรัฐจำเป็นต้องพัฒนาอาวุธขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วจึงจะสามารถพัฒนาอาวุธเพื่อนำไปสู่การต่อต้านหรือระบบป้องกันภัยซึ่งปัจจุบันสหรัฐยังไม่มีทั้งสองอย่างโดยอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเท่านั้นปัจจุบันระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐและพันธมิตรนาโตอย่าง Patriot THAAD และ Arrow แม้จะสามารถยิงสกัดขีปนาวุธนำวิถีความเร็วเหนือเสียงได้แต่ว่าสำหรับ S500 Prometheus แตกต่างจากขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกทั่วไปเนื่องจากสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ทำให้ยากต่อการป้องกันนอกจากนี้ S500 Prometheus ยังสามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่บินด้วยความเร็วสูงสุด 15-20 มัคและมีเพดานบินในการสกัดกั้นสูงกว่า 100 กิโลเมตรขึ้นไปจึงสามารถป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธรวมไปถึงภัยคุกคามจากอวกาศได้โดยเฉพาะขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ดาวเทียมทางการทหารดาวเทียมติดอาวุธและวัตถุทางการทหารอื่นๆในวงโคจรที่สำคัญค่ะระบบนี้ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันกับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศระดับชาติอย่างสมบูรณ์แล้วก็นำไปติดตั้งได้ทุกพื้นที่ซึ่งระบบการสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐนาโตในปัจจุบันยังไม่สามารถต้านทานอาวุธชนิดใหม่ของกองทัพรัสเซียได้แม้กระทั่งโอเรชนิกที่เราได้เห็นถูกนำมายิงโจมตีล่าสุดเข้าใส่เมืองลวิฟซึ่งเป็นเมืองพรมแดนที่ติดกับชาติสมาชิกนาโตก็จะเห็นว่ามีการทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและระบบป้องกันภัยทางอากาศก็ไม่สามารถสกัดได้โดยเฉพาะความเร็วอย่างสูงในนาทีที่พุ่งตกใส่เป้าหมายจากการโจมตีโดยรัสเซีย ขณะที่ประธานาธิบดีฮารอล นับรอสกี้ของโปแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียไม่ให้คุกคามโปแลนด์และชาติอื่นๆในยุโรปได้ย้อนไปนะคะในช่วงกันยายนปี 2568 ที่ผ่านมาพบโดรนของรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าของหลายประเทศในยุโรปข้ามพรมแดนเข้าไปเหนือน่านฟ้าของโปแลนด์ซึ่งผู้นำโปแลนด์มองว่ารัสเซียกำลังทดสอบระบบป้องกันภัยของโปแลนด์รวมถึงความสามัคคีของชาตินาโต้พร้อมกับได้ขอบคุณอังกฤษนะคะที่ส่งกำลังทหารและเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์มาช่วยเหลือในการปกป้องชายแดน มีรายงานว่าสหภาพยุโรปนะคะเตรียมขยายมาตรการคว่ำบาตรทางการค้ากับรัสเซียเพิ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าเพราะมีข้อร้องเรียนนะคะจากสวีเดนและก็ฟินแลนด์บอกว่าขอให้มีการห้ามไม่ให้มีการทำประกันภัยและการซ่อมแซมท่าเรือซึ่งเปิดให้มีการขนส่งน้ำมันก๊าซและถ่านหินจากรัสเซียมายังสหภาพยุโรปโดยระบุว่านี่เป็นการ บริการทางทะเลที่ดูเหมือนว่าชาติสมาชิกยุโรปจะมองข้าม แต่กลับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการช่วยเหลือการส่งออกด้านพลังงานจากรัสเซียในแถบอาร์กติก และยังคงเดินหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อกลุ่มที่เชื่อมโยงกับพลังงานของรัสเซียทั้งหมดด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ